มาอีกแล้วครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวโหลนครับ เนี่ย คนๆอันสิฮู้จักอยู่ครับ อันนี้บ่แม่นครับ แม่นบ่เกี่ยว นั่นมานอนเฝ้าพร้อม นี่ครับ แยกไปก่อนนะครับ ผมจะเอามาขาย ในราคายอดละ100 บาทครับ มี10 ข้อ 10 ข้อ 10 ใบว่าเท่าครับ ตกละใบละ10 บาท 100 บาทครับ แต่สิใบประมาณนี้ครับ ผมสิส่งไปอย่างสีเลยนะ เดี๋ยวใส่ถุงครับ ใส่ถุง ใส่ถุงแล้วปิดปาก ใส่กล่อง บวกค่าส่งไปอีก50 บาทครับ 50 บาท ผมจะไปซื้อกล่องซื้อถุง ราคาส่ง ท่านจะสั่งมา2ยอดก็250ท่านจะสั่งมา3ยอดก็350ส่วนมากราคาคนก็สิว่าถูกสิว่าแพงก็สิบ่รู้จักกันครับ ผมก็สิพรมน้ำไปน้อยๆครับ เพราะว่าพวกนี้มันชอบน้ำอยู่แล้ว แต่อาจสิมีในระหว่างการส่งอาจจะมียอดใหม่ ใบใหม่ อันนี้ผมบ่รับประกันได้ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ เมื่อไปถึงปลายทาง อันนี้ท่านต้องยอมรับได้เลยครับ ผมจะส่งแบบควบแน่นไปเลยครับ มัดปากถุงให้แน่นเท่าที่จะแน่นได้ครับ แล้วก็ใส่กล่องไป เมื่อท่านรับสินค้าแล้วท่านก็เสียไปปลูกจังซี่ คือคนสั่งมันปลูกเป็นทุกคนนะครับ <laughs> คือสิปลูกก็เป็นมาครับ นี่นะคือจะไปทั้งเส้นจังซี่ก็ได้ อาจจะมีคอยืด บางอันจะเป็นคอยืดแบบนี้ครับคอมันยาวครับ เรียกว่าคอ อาจจะเป็นคอสั้นๆ คือช่วงต้นๆมันจังซี่จะมี แต่ผมจะคัดให้สวยให้งาม ใบก็สิประมาณนี้ครับ แต่ตัวนี้ผมบ่เคยลงคลิปเทื่อเลยครับ แต่ว่ามันเห็นแบบนี้ในคลิปผมอยู่แล้วล่ะครับ ว่าผมมี แต่สิบ่มีหลายครับ มีจำนวนจำกัดคือกันครับสิได้จังซี่ หรือบางที่ผมจะตัดเป็น6 6 5 5 7ผมจะบ่ต่ำกว่า5คอครับส่งถ้าต่ำกว่า5คอมัน คือมันหลอกขายว่าตรงไหนไว้ เอาไปเนี่ยมันเหี่ยวถิ่มตายแท้ๆแหละ คือผมเคยเฮ็ดแล้ว คืออย่างน้อยๆคือต้องสี่ถึงห้าข้อขึ้นไป แต่ผมจะตัดห้า ห้าหมายถึงนี่ห้าใบจังซี่ เดี๋ยวนับใบก่อน สิหลงได้เพิ่น จั่งใดแล้วมันจั่งสิเห็น ขออนุญาตครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นบ่ละห้า นี่คือห้าใบครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดจังซี่ หกยอดนี่บ่นับ บ่นับครับ ผมนับห้าใบเต็มจังซี่ ยอดบ่นับเด้ จั่งใดมันก็เหี่ยวอยู่แล้วครับ ไปส่งยอดไปเนี่ย อาจสิเหี่ยวหรือจั่งใดก็แล้วแต่ครับ นี่แหละครับ ผมจะส่งให้จั่งซี่ มีจำนวนจำกัดเด้อครับ ช่วงนี้ครับ ถ้าอยากได้ ผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็สิสั่ง เพิ่นบ่สั่งก็แล้วแต่เพิ่นครับ อันนี้ผมมี พร้อมที่จะขาย เส้นละ 100 บาทครับ เส้นหนึ่งจะประมาณ 10 ใบ 10 ใบขึ้นอยู่แล้วครับ ผมบ่นับยอดนั้นใส่ทอมหรอก อาจสิเป็น 11 ใบ 10 ใบ 12 ใบ ก็ว่าไปครับ แต่ส่วนมากก็จะตัดเต็มข้อให้ อาจสิว่าถืกว่าแพงก็ว่ากันไปครับ แพงก็บ่เป็นหยังครับ ผมก็สิปลูกเล่นๆของผมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมค่อยจะลงคลิปให้เบิ่งว่าพลูสนิม พลูสนิมเนี่ย นี่ครับ มี แต่ว่ามีจำนวนจำกัด เดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปครับ ผู้ใดติดต่อก็ทักไลน์มาได้ครับ ในไลน์ครับ มื้อนี้ก็มาส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ